กราบสวัสดีครับแฟนๆพระเครื่องทุกท่านนะครับ และเพื่อนๆที่ติดตามได้รับชมช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ วันนี้ก็มีพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับ อีกหนึ่งพุทธศิลป์พิมพ์ทรงนะครับ มาให้เพื่อนๆร่วมกันรับชมและศึกษานะครับ ธรรมชาติของพระแท้ที่ผ่านกาลเวลามานับร้อยกว่าปีนะครับ ในสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มพิมพ์นี้นะครับ พระพิมพ์นี้ก็เป็นของเพื่อนๆทางบ้านนะครับ ที่ส่งมาให้ช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ พิจารณา นะครับ วันนี้ผมก็ถือโอกาสนะครับ นำให้เพื่อนๆร่วมกันรับชมและศึกษาไปด้วยกันนะครับ ถึงธรรมชาติพระแท้ นะครับ พิมพ์นี้นะครับ เป็นพิมพ์เดียวที่ผมมีเลยนะครับ ไม่พิมพ์เดียวกันเลย อาจจะแตกต่างกันที่รูปแบบการงอกนะครับ สีสันวันนะนะครับ ของผมจะอ่อนนะครับ ไปทาง ออกไปทางเนื้อปูนสุกนะครับ ค่อนข้างจะเยอะกว่านี้นะครับ เมื่อเทียบกับองค์นี้ นะครับ ก็เป็นพระแท้ที่เพื่อนๆทางบ้านนะครับ ส่งมาให้ช่องการศึกษาพระสมเด็จนำมาโปรโมทลงในช่องให้ นะครับ ผมก็ถือโอกาสนะครับ ถือโอกาสนะครับ โปรโมทให้ในคลิปนี้เลยนะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจนะครับ อยากจะแบ่งปันเช่าบูชาพระสมเด็จวัดระฆังของแท้นะครับ ในราคาที่ไม่แพงนะครับ ผ่านทางช่อง YouTube นะครับ ของช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ ผมก็ขอโปรโมทให้เลย พระองค์นี้นะครับ เขาเปิดมาไม่แพงนะครับ หมื่นสองพัน บาทนะครับ ผมพยายามจะบอกเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับที่ ส่งพระมาแล้วให้ผมมาโปรโมทให้เนี่ยนะครับ ถ้าท่านมีพระหลายๆองค์นะครับเพื่อนเปิดในราคาหลักพันกลางๆนะครับ หลักพันปลายๆนะครับ แค่นั้นพอถึงหมื่นต้นๆ แค่หมื่นสองไล่ลงมาอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อนๆมีโอกาสที่จะ ปล่อยแบ่งเช่าบูชานะครับ ได้เร็วกว่า เพราะว่าราคาไม่สูงนะครับ แล้วพระแท้เนี่ยนะครับ ก็มีเยอะ ถ้าท่านมีหลายองค์นะครับ ก็แบ่งปันให้ท่านอื่นไปบ้างนะครับ ในราคาที่เหมาะสมนะครับ ท่านไม่ต้องห่วงนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังของแท้เนี่ยนะครับ มีเยอะ แล้วทันยุคเจ้าพระคุณสมเด็จโตท่านสร้างทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าแม่พิมพ์นะครับ พระสมเด็จเนี่ย นะครับ นอกจากสมเด็จอรหังนะครับ ที่สมเด็จสังฆราชสุกไก่เถื่อนเป็นผู้สร้างนะครับ ไล่ลงมาแม่พิมพ์สมเด็จก็เป็นสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับ เป็นผู้สร้างนะครับ พระประธานปาง ขัดสมาธินะครับ บนฐานสามชั้น นะครับ นี่คือรูปแบบนะครับ ต้นแบบของพระเนื้อผงปูนของสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ พระนี่มีเยอะ นะครับ แล้วแต่ว่าท่านจะชอบหรือศึกษานะครับ แม่พิมพ์ไหนแค่นั้นเองนะครับ พระองค์นี้เปิดไว้ หมื่นสองพัน บาทนะครับผมก็ขอโปรโมทในคลิปนี้ให้เลยนะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจที่จะแบ่งเช่าบูชานะครับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มพิมพ์นี้นะครับในราคาที่ไม่แพงถ้าได้ดูคลิปนี้นะครับ ถ้าได้ดูคลิปนี้ท่านก็แคปรูปหน้าจอนะครับไว้ได้แล้วก็ส่งมานะครับที่ช่องทางไลน์ลิงก์อยู่ด้านล่างช่อง YouTube นะครับถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปนี้นะครับ วันนี้ผมก็ถือโอกาสนะครับนำมาโปรโมทแล้วก็นำมาอธิบายนะครับถึงธรรมชาติความเก่านะครับในพระเนื้อผงปูนวัดระฆังนะครับพระองค์นี้เป็นยุคน้ำว่านกับตังอิ้ว นะครับผสมกันแล้ว นะครับ ก็ถือว่าเป็นพระแท้ที่ดูง่ายนะครับเพราะว่าธรรมชาติของเนื้อปูนมีทั้งปูนสุกและปูนดิบนะครับในองค์พระพุทธศิลป์เส้นซุ้มนะครับก็โยเอียงเล็กน้อยนะครับตามต้นฉบับของวัดระฆัง นะครับ พระพักตร์จะกลมโตนะครับเส้นซุ้มนี่อวบล่ำนะครับเพื่อนดูดีเส้นซุ้มใหญ่นะครับอวบล่ำใหญ่ แต่อะไรครับแต่ก็เกิดการสึกกร่อนนะครับเห็นไหมครับ ร่องรอยของการผุพรุน นะครับ พระพักตร์ดูคล้ายๆเป็นอกกระบอกนะครับพิมพ์เนี้ยพิมพ์ใหญ่อกกระบอกนะครับ ต้นแขนเนี่ยนะครับอวบล่ำทั้งสองด้านเลย นะครับแต่ในองค์เนี้ยด้านฝาสมบูรณ์กว่าด้านนี้กร่อนไปเยอะนะครับ หน้าตักกระดกนะครับตรงหน้าแข้งจะล่ำใหญ่นะครับไม่เรียวเล็ก ฐานชั้นที่หนึ่งก็ล่ำใหญ่นะครับ ฐานสิงห์เนี่ยเห็นไหมครับล่ำใหญ่บึกเลยนะครับสมชื่อพิมพ์ใหญ่นะครับฐานชั้นที่สามก็ล่ำใหญ่นะครับ นี่คือพุทธศิลป์พิมพ์ทรงของพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มพิมพ์นี้นะครับใน พระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ทีนี้เรามาดูธรรมชาติความเก่า นะครับของพระแท้ที่ดูง่ายนะครับอย่างที่ผมบอกว่าดูง่ายก็คือนะครับมีทั้งองค์ประกอบของปูนสุกนะครับ มีทั้งรูปแบบการงอกของปูนดิบที่ชัดเจนนะครับที่ดูง่าย เมื่อเราส่องพระนะครับเมื่อเราเห็นพระเนี่ยนะครับเมื่อหยิบพระขึ้นมาส่อง อันดับแรกเพื่อนๆดูอะไรครับดูกายภาพของเนื้อปูนเป็นหลัก ดูพุทธศิลป์พิมพ์ทรงเสร็จนะครับโอเคพิมพ์นี้ของวัดระฆังบางขุนพรหมหรือเกศโยนะครับ เพื่อนๆดูกายภาพของเนื้อปูนเลยนะครับ ถ้าพระองค์ไหนแท้เนี่ยดูง่ายเนี่ย จะเห็นที่ระดับพื้นผิว นะครับของเนื้อเนื้อพระมีความหดแห้งเหี่ยวย่นนะครับสึกกร่อนผุพรุน แล้วก็เกิดรูปแบบ นะครับการงอกของปูนสุกนะครับ เกิดรูปแบบการงอกของปูนดิบเห็นไหมครับที่ชัดเจนนะครับ การสึกกร่อนนะครับ เห็นไหมครับเป็นธรรมชาติ บริเวณนี้กร่อนเห็นไหมครับบริเวณนี้เหี่ยวแล้วก็งอก นะครับเพื่อนดูลักษณะของเส้นซุ้มนะครับเห็นไหมครับกร่อนไปแล้วก็งอกขึ้นมาอีกนะครับ เนี่ย ดูเส้นซุ้มบริเวณนี้นะครับเนี่ยกร่อนนะครับเนื่องจากเกิดกายภาพของเนื้อปูนสุกนะครับก็ทำให้พุทธศิลป์พิมพ์ทรงต่างๆนี่นะครับเปลี่ยนสภาพเปลี่ยนรูปแบบไปนั่นเองนะครับ ในพระแท้เนี่ยจะเป็นรูปแบบอย่างนี้นะครับ พุทธศิลป์พิมพ์ทรงผิวพระต่างๆนะครับจะไม่เรียบตึงนะครับถ้ายังเรียบตึงคมอยู่นะครับ ก็แสดงว่าเป็นของเก๊นะครับเพื่อนถ้ายังเรียบตึงอยู่นะครับพุทธศิลป์ต่างๆไม่มีการเปลี่ยนรูปแบบไม่มีการกร่อนนะครับไม่มีลักษณะการงอกเลยก็แสดงว่าพระองค์นั้นยังใหม่นะครับ ไม่ต้องส่องต่อไปอีกแล้วนะครับ เอาพลิกซ้ายพลิกขวาดูแล้วนะครับไม่มีรูปแบบความหดแห้งเหี่ยวย่นของเนื้อปูนเลยนะครับไม่เกิดรูปแบบการสึกกร่อนนะครับกร่อนแล้วก็งอกขึ้นมาใหม่นะครับ เนี่ยไม่เกิดรูปแบบความเหี่ยวแบบนี้นะครับแสดงว่าพระองค์นั้นยังใหม่นะครับ พระแท้ที่ดูง่ายเพื่อนดูสิครับเห็นไหมครับ มีลักษณะการกร่อนเพื่อนดูพุทธศิลป์เห็นไหมครับที่ลำตัวเนี่ย มีเหี่ยวนะครับเห็นไหมเหี่ยวย่นนะครับหดแห้งเหี่ยวย่น นะครับ ที่ชัดเจน ไล่มาอีก เห็นไหมครับเหี่ยวแล้วก็งอกเป็นเม็ดเป็นริ้วๆเป็นผดๆนะครับ ที่ชัดเจน เนี่ยสัดส่วนที่กร่อนเพราะว่าเป็น เนื้อปูนสุกนะครับรูปแบบของปูนสุกเห็นไหมครับ เนี่ยจะค่อยๆกร่อนนะครับ ในจุดที่ไม่กร่อนแล้วก็งอกเนี่ยเพื่อนๆดูให้ดีสิครับ จุดเหล่านี้นะครับที่เราเนี่ยจะนำมาพิจารณานะครับชี้วัดว่าพระองค์นั้นนะครับจะแท้จะเก๊ แล้วเพื่อนๆสังเกตดูให้ดีนะครับ เส้นชายจีวรบริเวณนี้ นะครับ พุทธศิลป์ตรงนี้ นะครับส่วนมากเนี่ยในของแท้เนี่ย ในบางองค์นะครับแทบจะไม่หลงเหลืออยู่เลย เพราะว่าอะไรล่ะครับเกิดจากการผุพรุนนะครับของเนื้อปูนนะครับ ในองค์นี้เพื่อนดูสิครับ เส้นชายจีวรที่ต่อจากตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ย แทบจะไม่เหลือเลย เพราะว่าเกิดจากการสึกกร่อนนั่นเองนะครับเพื่อนสึกกร่อนของชั้นเนื้อปูนนะครับ เห็นไหมครับเหี่ยวย่นนะครับต่างระดับหลากหลายรูปแบบนะครับเนื้อพระผิวพระไม่เรียบตึงเลย นะครับมีแต่ความผดแห้งเหี่ยวย่นผุพรุนสึกกร่อนนะครับ ตามรูปแบบของเนื้อผงปูนเปลือกหอยในพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ดูในจุดกร่อน บริเวณนี้เห็นไหมครับเส้นซุ้ม กร่อนแล้วก็งอกนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับลักษณะการงอกที่อยู่ชั้นด้านใน นะครับที่บางท่านชอบชี้ว่าเม็ดพระธงพระธาตุเนี่ยเนี่ยนะครับ ในพวกชี้ตำหนิอย่าไปหลงเชื่อนะครับ ขี้โม้ทั้งเพแหละ เป็นการกำหนดกันขึ้นมาเองนะครับของไอ้พวกกลุ่มก้อนเหล่านี้นะครับไอ้รูปแบบมวลสารเนี่ย นะครับ ทำลูกศรชี้ไปตามนี้ต้องมีแบบนี้ทุกองค์นะครับนี่คือเม็ดพระธาตุผมถามพระธาตุดอยตุงพระธาตุดอยสุเทพพระธาตุเมืองคอนพระธาตุไหนครับ เม็ดพระธาตุของท่าน นะครับ ถ้าพินิจพิจารณาดูให้ดีแล้วนะครับ ในบางครั้งเนี่ยนะครับถ้าเป็นเม็ด ปูดขึ้นมานะครับ เข้มๆเงาๆนะครับแล้วก็มีลักษณะเม็ดเล็กๆล้อมรอบอยู่ข้างๆเนี่ย นั่นเป็นปูนดิบนะครับไม่ใช่ลักษณะของเม็ดพระธาตุนะครับ รูปแบบการเกิดเหล่านี้ เนี่ย เป็นเม็ดเหล่านี้นะครับเกิดขึ้นภายหลังจากที่สร้างพระไปแล้วนะครับ ถ้าเป็นเม็ดแบบนี้นะครับเนี่ย ไม่ใช่เม็ดพระธาตุนะครับเพื่อน ไม่ใช่เม็ดพระธาตุดูให้ดีนะครับอย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาด <coughs> นี่คือรูปแบบของเนื้อปูนนะครับรูปแบบของเนื้อปูนผมสันนิษฐานเอานะครับ มีอยู่สองแบบ นะครับถ้าไม่เป็นปูนดิบ ก็เศษตัดนะครับที่ก็ตัดขอบข้างนี้ออกไปแล้วก็มาตำหยาบๆนะครับใส่ลงไปอีกนะครับเพราะเราดูดีๆก็เป็นกายภาพของเนื้อปูนนะครับ เพราะว่าเม็ดเหล่านี้นะครับใน องค์พระที่มีเม็ดใหญ่ๆเนี่ยนะครับเนี่ย บนเม็ดเหล่านี้ เกิดรูปแบบการงอกของปูนดิบขึ้นมานะครับก็แสดงว่า ไอ้เม็ดก้อนๆเหล่านี้นะครับเป็นเนื้อปูนนั่นเองนะครับ ไม่ได้เป็นผง อี ที เจ ผงปัทมังนะครับ ผงปัทมังผง อี ที เจ เนี่ยนะครับถ้าเป็นเม็ดผงเนี่ย นะครับในของแท้ที่ผมเห็นจะเป็นก้อนกลมๆขาวๆเลยนะครับส่วนมากแล้วจะเป็นก้อนกลมๆนะครับหรือเหลี่ยมๆรูปไข่มนๆนะครับ นั่นคือเม็ดผงแยกตัวออกไปชัดเจนนะครับ เห็นเพื่อนดูให้ดีนะครับ เนี่ยก้อนๆเหล่านี้ผมว่าเป็นเม็ดปูนมากกว่านะครับ ไม่ต้องไปเอามาใส่ใจนะครับไม่ต้องไปจับจุดหรอกนะครับไอ้จุดเหล่านี้ไอ้มวลสารเนี่ยนะครับ เพื่อนๆต้องศึกษามวลสารหลักนะครับก็คือเนื้อผงปูนเปลือกหอยนะครับมวลสารที่มีเยอะที่สุดนะครับมวลสารหลักที่สุดก็คือเนื้อผงปูนนั่นเองนะครับ ถ้าท่านไปมุ่งเน้นแต่เม็ดแดงเม็ดดำหินเทาตามนี่ต่างๆนะครับมวลสารเนี่ย นะครับในพระสมเด็จวัดระฆังนี่ พระสร้างหลายครั้งหลายวาระนะครับแต่ละครั้งแต่ละชุดแต่ละวาระเนี่ยนะครับมวลสารเนี่ยมีสัดส่วนไม่เท่ากันหรอกนะครับ สัดส่วนไม่เท่ากัน ถ้าไปศึกษาสมเด็จวัดระฆังของแท้ตามตำรามวลสารนะครับ ผมบอกเลยว่าคนทำพระเก๊ก็อ่านตำรามวลสารเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นพวกทำของเก๊เขาก็ใส่ลงไปทั้งนั้นนะครับเม็ดแดงนำมาจากไหนล่ะครับดินผสมสีครับมันวับนะครับเงาเลยสวยนะครับ เม็ดแดง เม็ดแดงของเก๊ในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยนะครับ เงาสวยจะตาย ไปดูสิครับ ท่านจะเอา มวลสารเหล่านี้มาเป็นตัวชี้วัดนะครับไม่ได้ นะครับ ผมถึงบอกว่าทำไมถึงไม่ได้นะครับเพราะสัดส่วนมวลสารเนี่ยนะครับเป็นเม็ดเล็กๆเราจะดูกายภาพดูการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ได้ยากนะครับ นะครับ จะตรวจได้อย่างเดียวก็คือ ตรวจผ่านสถาบันวิทยาศาสตร์นะครับใช้เทคโนโลยีขั้นสูงนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่มีเงินไปตรวจหรอกนะครับ ถ้าคุณขยายด้วยกล้องพันเอ็กซ์นะครับ พันหกร้อยเอ็กซ์ ดูมวลสาร นะครับเหมือนเม็ดก้อนๆเหล่านี้ นะครับท่านดูได้ว่าเม็ดอ่ามวลสารนี้เป็นอะไรเม็ดข้าวสุกเม็ดข้าวสารว่านเกสรดอกไม้ต่างๆนะครับอ่าเม็ดผง แต่ท่านรู้หรือเปล่าล่ะครับถ้าท่านดูแต่มวลสารเนี่ยนะครับ ว่ามวลสารที่ใส่ลงไปใหม่หรือเก่านะครับผมถามแค่นี้นะครับ ถ้าท่านไม่ศึกษากายภาพของเนื้อปูนก่อนที่เป็นมวลสารหลักนะครับ เมื่อเราศึกษากายภาพของเนื้อปูนนะครับว่า ปูนนี่เก่าตามรูปแบบที่ถูกต้องนะครับมวลสารที่มีอยู่ในองค์พระก็เป็นของแท้นะครับ ศึกษาเรียนรู้ด้วยรูปแบบอย่างนี้ดีกว่า นะครับเพื่อน เป็นรูปแบบที่แน่นอนกว่านะครับ ที่ชัดเจนกว่า เนี่ยเพื่อนไล่ดูไปสิครับ เห็นไหมครับ เนี่ยตรงเข่าเนี่ย เห็นรูปแบบ ความเหี่ยวย่นสึกกร่อนไหมครับ เห็นไหมครับเป็นชั้นๆเลยมีกร่อนใหม่กร่อนเก่านะครับเหี่ยวย่น นะครับ ไฟกันไปมา ไล่มาอีกเห็นไหมครับกร่อน เพราะบริเวณนี้เป็นพื้นที่ของปูนสุกนะครับก็จะกินเอาเนื้อพระนะครับไปเรื่อยๆ นะครับนี่คือรูปแบบการผูกกร่อนนะครับ ของพระแท้ ในเนื้อผงปูนปะข่อยนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าพระแท้นะครับมีทั้งปูนสุกมีทั้งปูนดิบนะครับที่ชัดเจน นะครับเพราะฉะนั้นแบบนี้แท้ดูง่ายนะครับเพื่อนแท้ดูง่าย เนี่ย มีทั้งกร่อนมีทั้งเหี่ยวมีทั้งงอกนะครับในจุดเดียวกัน เห็นไหมครับ ระดับพื้นผิวไม่มีทางที่จะมาเรียบตึงนะครับ มีการสึกกร่อนมีความเหี่ยวย่นที่ชัดเจน เนี่ยเห็นไหมครับดูฐานสิงห์ดีครับเหี่ยวย่นแล้วก็งอกนะครับ ในจุดกร่อนกร่อนแล้วก็งอกนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับการเปลี่ยนรูปแบบ ของเส้น สายลายพิมพ์หรือพุทธศิลป์ต่างๆนะครับ ดูเฉพาะบนฐานเนี่ยนะครับ ก็เกิดรูปแบบอะไรครับความเหี่ยวนะครับการกร่อน ของชั้นปูนของระดับพื้นผิวนะครับ ตรงไหนบ้างล่ะครับที่จะมาเรียบตึงนะครับเหมือนของใหม่ นะครับเหมือนของไอ้พวกที่ชี้ตำหนิเนี่ย นะครับคุณจะมากำหนดเอาตรงไหนนะครับเป็นตำหนินะครับที่ชี้ชัด นะครับในพระที่ผ่านการสร้างเกินร้อยกว่าปี นะครับ เพราะว่าพระแท้แล้วนะครับผ่านการเวลามาร้อยกว่าปีเกือบจะสองร้อยปีเนี่ยนะครับในพระเนื้อผงปูนย่อมมีการเปลี่ยนรูปแบบนะครับอ่าเกิดการ มีรูปแบบลักษณะการงอกนะครับของปูนสุกและปูนดิบไปแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับบริเวณไหนที่เป็นปูนสุกเนื้อ เส้นพุทธศิลป์ต่างๆก็อาจจะสึกกร่อนไปได้นะครับ เช่นยกตัวอย่างให้เพื่อนดูเส้นชายจีวร นะครับเห็นไหมครับ ในแม่พิมพ์เนี่ยก็แกะมีนะครับ แต่พระนี่นะครับสึกกร่อนไปแล้ว ถ้าไม่มีตรงนี้คุณจะมาบอกว่าเป็นของเก๊มันเป็นไปไม่ได้นะครับในพระแต่ละองค์ผ่านสภาพการใช้การเก็บมาไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกันแน่นอน เพราะฉะนั้นคุณจะมาเอาตำหนิเป็นตัวกำหนดนะครับไม่ได้นะครับ ถ้าใช้วิธีนี้ก็คือหลักการที่ผิดนะครับแนวทางที่ไม่ถูกต้อง นะครับไม่ต้องมาสอนคนอื่นนะครับ ไม่ต้องมาชี้นำคนอื่นนะครับให้ศึกษาพระเก๊เหมือนพวกมัน นะครับไม่ต้องมาแนะนำคนอื่นเขาให้บูชาพระเก๊นะครับ ให้พวกกลุ่มก้อนพวกนี้นะครับมันบูชาพระเก๊ต่อไป นะครับ เพราะมันศึกษาในรูปแบบที่เก๊ๆนะครับรูปแบบเรื่องเล่านะครับรูปแบบการเดินสันน้ำ หาเหวอะไรประสบการณ์นะครับขี้โม้ทั้งเพ นะครับแต่มาชี้นำคนอื่นเขาแบบผิดๆอ่ะ นะครับต้องดูตรงนั้นต้องดูตรงนี้นะครับไม่ต้องดูตรงนั้นดูตรงนี้นะครับเพื่อนถ้าเป็นเนื้อผงปูนเนี่ยดูทั้งองค์ไปเลย ศึกษานะครับส่องให้ทั่วองค์ไปเลยนะครับไล่ดูไปทีละจุดเนี่ยนะครับ ถึงรูปแบบความเก่าปูนสุกนะครับงอกไหมนะครับระดับพื้นผิวนะครับในจุดกร่อนงอกไหมนะครับกร่อนแล้วก็งอกขึ้นมาใหม่นะครับเป็นเม็ดเป็นผด ลักษณะของเส้นเห็นไหมครับพุทธศิลป์ต่างๆมีรูปแบบความหดแห้งไหมเหี่ยวย่นไหมนะครับ เนี่ยธรรมชาติเหล่านี้นะครับบ่งบอกถึงความแท้ และความเก่านะครับในพระสมเด็จวัดระฆังนะครับทุกแม่พิมพ์ นะครับ เพราะฉะนั้นของเก๊ทำเลียนแบบได้ยากนะครับเพื่อนๆแบบนี้เรียกว่าแท้ดูง่ายครบทุกองค์ประกอบ นะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจอยากเช่าหาพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มพิมพ์นี้นะครับเจ้าของพระก็เปิดไว้ หมื่นสองพัน บาทนะครับ อ่าท่านจะต่อรองก็ต่อมาได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะ ไปบอกเจ้าของก็อีกครั้งหนึ่งนะครับหรือท่านสนใจอยากเช่าหาก็นัดดูองค์จริงนะครับต้องได้เห็นองค์จริงก่อนนะครับก่อนที่จะเช่าไม่มีการส่งพระแล้วก็โอนตังค์นะครับรูปแบบอย่างนี้ ไม่แน่นอนนะครับรูปแบบอย่างนี้ไม่ พูดง่ายไม่น่าเชื่อถือนะครับถ้าท่านอยากได้ของแท้ท่านก็ต้องได้ดูองค์จริงนะครับ ว่าเหมือนกับตามปกไหมนะครับเหมือนกับที่ผมนำมาลงไหม นะครับ ถ้าว่า ลงองค์นี้ไว้นะครับ อ่า ส่งพระไปให้โอนตังมาพอเปิดดูนะครับไม่ใช่องค์นี้เป็นพิมพ์อื่นเป็นเนื้อแบบอื่นนะครับ เขาโดนหลอกกันเยอะแยะอย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาดนะครับเช่าพระในเฟซนะครับ อ่าในตาม Lazada นะครับ Shopee อะไรต่างๆนะครับแม้แต่เพจหลายๆเพจที่มันเปิดขึ้นมานะครับ เพราะว่าอะไรครับมันเปิดแล้วก็มันปิดได้นะครับเปิดมาแล้วก็ปิดได้ Facebook ก็เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าว่าอยากเช่าก็นัดเขาดูองค์จริงเลยนะครับ เนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากได้องค์นี้นะครับก็มาดูองค์จริงได้เลยนะครับ ผมก็จะให้เจ้าของพระเนี่ยเขาส่งพระมาให้นะครับแล้วก็นัดวันดูองค์จริงกันเลยนะครับท่านจะต่อรองราคาก็ต่อมาเลยนะครับผมก็จะได้บอกเขานะครับแค่นั้นเองง่ายๆนะครับ เพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่ายนะครับเพื่อความชัวร์นะครับเพื่อน เนี่ยธรรมชาติพระแท้นะครับที่ดูง่ายพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ของวัดระฆังอีกหนึ่งพุทธศิลป์พิมพ์ทรงนะครับเพื่อนที่เป็นพระเก่า นะครับผมก็ถือโอกาสนะครับอ่า โปรโมทให้เลยในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆท่านใดที่ดูคลิปนี้นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ทางช่องทางไลน์นะครับหรือเบอร์โทรศัพท์ที่ผมจะ ใส่ไว้นะครับในลิงก์ด้านล่างนะครับ ในในช่องโพสต์นะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า เก้า แปด หนึ่ง แปดนะครับ อ่าศูนย์ ศูนย์ เก้า หกนะครับแปด หนึ่ง แปด สี่ สาม เจ็ด เจ็ดนะครับเดี๋ยวผมจะใส่รายละเอียดไว้ในช่องโพสต์อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆเข้าไปติดตามดูได้นะครับ สนใจพระองค์ไหนเพราะว่าผมจะโพสต์พระของเพื่อนทางบ้านนะครับเยอะมากตอนนี้นะครับพระสมเด็จวัดระฆังมีมากมายหลายแม่พิมพ์นะครับ ทั้งพิมพ์ที่อยู่ในบันทึกของท่านอาจารย์ตรีอัมพวายนะครับและพิมพ์ที่อยู่ไม่ได้อยู่ในบันทึกนะครับก็มีเยอะพิมพ์นี้ก็อยู่ในบันทึกของท่านอาจารย์ตรีอัมพวาย เป็นพิมพ์ใหญ่เหมือนกัน นะครับของเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหมครับเพื่อนๆที่เขามีพระแท้ นะครับ เนี่ยอยู่ที่ท่านอื่นเยอะแยะนะครับไม่ได้อยู่ที่กลุ่มเซียนนะครับ เนี่ย พระแท้ของคนอื่นเขาก็มีนะครับ ไม่ใช่ว่ามีเฉพาะไอ้ตระกูลท่านะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูด้านหลังสักเล็กน้อยนะครับ เห็นเพื่อนดูนะครับ ด้านหลังก็มีลักษณะของปูนสุกนะครับ ละอองปูนสุกที่งอกนะครับทับถมขึ้นมานะครับ ทับถมขึ้นมาอยู่ด้านบนเห็นไหมครับมีคราบอะไรครับ มีคราบราคราบดินคราบอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ลักษณะความเหี่ยวชัดเจนเห็นไหมครับ ชั้น นะครับหลากหลากหลากหลายระดับหลากหลายชั้นเลยนะครับรูปแบบความเหี่ยวย่น นะครับด้านหลังถ่ายภาพไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่ นะครับแต่ทำพอที่จะให้เรานี่เห็นรูปแบบนะครับของปูนสุกปูนดิบได้ นะครับเห็นไหมครับด้านหลังนี่มีทั้งเหี่ยวนะครับมีทั้งงอกคละกันไปมาเลยนะครับ เป็นชั้นๆเลยเพื่อนๆดูสิครับ เนี่ย องค์ประกอบของพระแท้นะครับนี่คือองค์ประกอบของความเก่านะครับที่ผ่านกาลเวลาเกินร้อยกว่าปีมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆนะครับที่มีพระธรรมชาติของเนื้อปูนเป็นแบบนี้นะครับ กายภาพของเนื้อพระเป็นแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าพระองค์นั้นเป็นพระแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อนโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ฝากเพื่อนๆทุกท่านช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อคลิปต่อๆไปนะครับที่ช่องการศึกษาพระสมเด็จนำพระลงนะครับ คลิปหน้าผมก็จะนำพระของเพื่อนๆนะครับ ช่วงนี้นะครับเพื่อนๆส่งมาเยอะนะครับองค์ไหนแท้ผมก็จะนำมาโปรโมทให้นะครับผ่านทางช่อง YouTube เลยนะครับเพื่อนท่านเพื่อนท่านใดได้ดูคลิปนะครับในคลิปคลิปนั้นที่ผมบอกโปรโมทนะครับแบ่งให้เช่าบูชาท่านก็พิจารณาได้เลยนะครับถ้าท่านอยากเช่านะครับถ้าองค์ไหนนำมาเพื่อการศึกษาเรียนรู้นะครับแสดงว่าเจ้าของเขาไม่ต้องการที่จะแบ่งเช่าแค่นำมา ร่วมกันศึกษาเรียนรู้แค่นั้นนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็กราบสวัสดีครับ